สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยกับผมเจ้าชายชี้ชัด เอกชนะชุติยานนท์ทางช่อง woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv TikTok ก็ woy-y tv ท่านผู้ชมครับ ผมมาทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่ง วันนี้พรรคเพื่อไทย เบอร์นำโชค หมายเลขนำโชคคือเบอร์เก้าหมายเลขเก้า เลือกเพื่อไทย เลือกเบอร์เก้านี่คือเลือกเบอร์พรรค วันนี้ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะฮะ ช่วยกันเลือกเพื่อไทยให้เยอะๆเพื่ออนาคต พ่อแม่พี่น้องลูกหลานเรื่องปากท้องค่าครองชีพ การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งสุดท้าย ทำไมผมถึงบอกเป็นครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายจะมีพรรคการเมืองมากมาย และ จะเป็นการเลือกแล้ว เลือกเลยยาวไปอีกถึง หลายปีเลยทีเดียวทำไมถึงบอกหลายปีครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อไทยได้บริหารประเทศ ถ้าเป็น สีน้ำเงินกลุ่มกวนอื่นบริหารประเทศมันจะถูกกลืนกินครับ ถูกกลืนกินแล้วมันเอาคนของมันเข้าไปสวาปามทุกตำแหน่ง สวาปามทุกตำแหน่งกลืนกินคืออะไรครับวันนี้ พรรคประชาชนไปอุ้มไอ้หนูอนุทินมานั่งเป็นนายก มีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่ามีอะไรซ่อนเร้นมีวาระอะไรซ่อนเร้น อุ้มมานั่งนายก ย้ายข้าราชการทั้งแผ่นดิน เพื่อเตรียมการในการเลือกตั้ง ไอ้หนูสับปรับไอ้หนูหลอกเจ้า พ่อแม่พี่น้องเห็นอะไรแล้วใช่ไหมครับอย่า กระทำแบบนั้นอีกช่วยกันคว่ำไอ้พรรคเหี้ยเนี่ย เพราะเป็นการเลือกครั้งสุดท้ายแล้วนะ ไม่งั้นพวกท่านจะอยู่อย่างนี้แปดปีสิบปีต่อไปอนาคตแย่แล้วนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ สมมุติว่าพรรคเพื่อไทยมาอันดับสองเนี่ย จบข่าวเลย เป็นไปได้อย่างเดียวคือเพื่อไทยต้องแลนสไลด์อย่างเดียวครับครั้งนี้นะฮะ ไอ้หนูมันตั้งใจยังไงรู้ป่ะครับถ้ามันเป็นอันดับสองหรืออันดับสามก็แล้วแต่ มันจะพยายามเป็นรวมกลุ่มทั้งหมด และจัดตั้ง แซงพรรคที่หนึ่ง ถ้าสมมุติมันได้ที่สาม อย่างนี้เลยนะครับมิฉะนั้นวันนี้ สัญญาประชาคม เรื่องปากท้องอยู่ดีกินดี ลมปากพล่อยๆของไอ้นี่นะฮะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับมันสนใจอะไรพ่อแม่พี่น้องครับน้ำท่วมภาคใต้ โกงที่ดินเขากระโดง โกงที่ดินสาธารณะ ปากช่องมาทำรันเวย์โกงหัวเลือกตั้ง อีกเยอะมากมายที่มัน จะต้องชดใช้แผ่นดิน มันยังไม่มีความผิดเลย เพราะไอ้พวกเหี้ยกกตไอ้เหี้ยปปชไอ้เหี้ยศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละ อัยการสูงสุดด้วย ไอ้สตงเงียบกริบ พวกอีลิทให้ท้าย ถ้าเป็นคนอื่นครับไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ยำ ลุมกระทืบเขาตายหาแล้ว มิฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับครั้งนี้ เราอย่ายอมครับ เลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้า เลือกเบอร์พรรค เลือกเบอร์คน เลือกเบอร์พรรค เลือกเบอร์คน เพื่อไทย ทั้งประเทศทั้งแผ่นดินต้องแลนสไลด์ ไม่งั้น เราจะตกเป็นทาส และจะอยู่แบบลำบากยากแค้นกว่านี้อีกหลายสิบปี เบอร์เก้าเท่านั้นครับ จำไว้นะครับ เลือกทั้งคนทั้งพรรคนี่หมายถึงว่าเลือกพรรคเบอร์เก้าเลือกคนของเพื่อไทยจะเบอร์ไหนก็แล้วแต่ขอให้เป็นคนเพื่อไทย ทั้งคนทั้งพรรค เลือกให้หมด เบอร์เก้าเบอร์พรรค เบอร์ของคนแต่ละเขตไม่ซ้ำกันเนี่ย นี่เป็นการวางหมากเพื่อให้อะไรครับ พ่อแม่พี่น้องสับสน อย่าไปจนมุมพวกมัน จำเบอร์พรรค เบอร์เก้า จำโลโก้ของพรรคเพื่อไทย ทั้งคนทั้งพรรคทั้งประเทศต้องเลือกแลนสไลด์ครั้งนี้เจ้าชายชี้ชัดตรงๆ สัญญาณที่มันมานี่นะ ผมรู้เลยว่า มันเล่นหนักเที่ยวนี้มีการสกัดแข้งสกัดขาทั้งหมด มีการสกัดแข้งสกัดขาทั้งหมดครับ คนตระกูลเดียวกันกับอัยการสูงสุดลงสมัครสสในนามพรรคสีน้ำเงินหมายความว่าอย่างไรครับ ไปคิดเอาเองนะฮะ วันนี้เจ้าชายชี้ชัดว่าต้องเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้า เลือกผู้สมัครแบบแบ่งเขต เพื่อไทย ทั้งประเทศ จำไว้นะครับเพื่ออนาคตลูกหลานเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อชีวิตของพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีกินดี